ชิมได้นะคะ
ครับ สวัสดีพ่อ FC เราอิงสาวน้อยเพชรแพง FC ช่องทรงชาแนล วันนี้มีงานเนาะ งานอะไรนี่ งานอะไรเกี่ยวกับงานอะไร
งานปราสาทถนนหัก
ปราสาทถนนหักเนาะ
งานปราสาทถนน
พบกับแสงสีเสียงปราสาทถนนหัก ตำบลบ้านใหม่ อำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมาเด้อครับพี่น้อง มานี่ สินค้าราคา สินค้าราคากันเอง ราคาประหยัดนี่ ของดีหนองบุญมากเด้อนี่
ช่วยกันแหละ แต่ว่าขนมเดี๋ยวไม่ทัน
เอาลงทะเบียนแล้วก็มาด้านนี้เด้อครับเด้อ ลงทะเบียนแล้วก็มาหากินอาหารด้านนี้เด้อครับเด้อนี่ มีอาหารหลากหลายมากมาย
เป็นความร่วมมือ
นี่นี่นี่
อันละ 20 อันนี้ 40 ฝากด้วยนะคะ
บ้าบิน อันนี้ของดีหนองบุญมากครับ บ้าบินพระ
บ้าบินได้บ้าพารวยค่ะ อันนี้ชื่อเพจนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
โอ้ ฝากติดตามด้วยเด้อนั่น
ครับ โอเคค่ะ
นี่
จ้า ขอบคุณมากลูก อันนี้เด้อ
ของดีหนองบุญมาก ของดีหนองบุญมาก
ให้ชิมได้เด้อลูก
ครับ นี่ สวัสดีครับ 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 คุณยายทุกคนทุกคนเลย
โบราณแท้เลย
นี่ครับ มีขนมมากมายเด้อ ลงทะเบียนแล้วก็มานี่เด้อครับเด้อ
นั่นเนี่ย
มาหาอาหารกินที่ร้านนี้ ราคากันเอง <laughs> นี่ ที่ปราสาทถนนหักเนาะ โอ้ ตำบลบ้านใหม่ มาดูแสงสีเสียงเด้อคืนนี้ครับพี่น้องเอ้ย จะว่าจะได้ดูไหม <laughs> ฝนปรอยๆครับ ฝนปรอยๆ อากาศเย็น ฝนปรอยๆ อากาศเย็น อากาศเย็นสบายเนาะเนาะ ของดีหนองบุญมาก โอ้ อย่างหลายร้านเลยครับนี่ มาเลือกดูได้เลยครับเด้อ นี่อาหารมากมายเลย โอ้ นี่ของโบราณโบราณมีครับ นี่แหละครับ นี่ครับ
จากหนองไม้ไผ่
โอ้ จากหนองไม้ไผ่เนาะครับเนาะ นี่ โอ้ นี่ ของอร่อยทั้งนั้นเลยครับนี่ มาเด้อ มาเด้อ ลงทะเบียนแล้วก็มา หรืออยู่ทางบ้านนะครับ รีบมานะครับเนาะ <laughs> นี่ได้เลยครับ อาหารมากมายครับนี่ เอา สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ ตลาดนัดชุมชนไทย
นี่ครับ ครับ ครับ นี่ ของดี
และสินค้าหลากหลายมากมาย
ใช่ สินค้าโอท็อป ของดีหนองบุญมากเนาะ ของดีหนองบุญมากครับ
หนองบุญมาก ของดีหนองบุญมากเราจ้า
เอาลงทะเบียนแล้วก็มาหาชิมอาหารด้วยครับเด้อ นี่ของใช้ของกินมากมายเลยนี่ครับ ที่ปราสาทถนนหัก ตำบลบ้านใหม่นะครับเนาะ หนองบุญมากครับ โอ้ อันนี้จากหนองตะไก้เนาะครับเนาะ เอามารวมอยู่ที่เดียวเลยนี่ มาทีเดียวได้
บ้านครูออนหมู่ 4
รับประทานอาหารทุกตำบลทุกหมู่บ้าน <laughs> นี่ครับอำเภอหนองบุญมาก
เคเดอร์
เอามาเด้อมาเด้อครับเด้อนี่ มีอาหารหลายอย่างนะครับเนาะผลไม้ก็มีของใช้ของสอยมากมาย งานแสงสีเสียงปราสาทบ้านถนนหักตำบลบ้านใหม่นะครับเนาะตรงนู้นจุดลงทะเบียนเด้อครับเด้อนู่นคนที่มาแล้วลงทะเบียนแล้วมาหาอาหารกินนะครับเด้อนี่ ตอนนี้อยู่ในช่วงทดลองนะครับเนาะแสงสีเสียงเดี๋ยวช่วงหัวค่ำนะครับ จะเริ่มนะครับเนาะตอนนี้ยังทดลองอยู่ยังทดลองอยู่ครับปราสาทถนนหักตำบลบ้านใหม่นะครับเนาะอำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมานะครับเนาะเป็นปราสาทเก่าแก่นะครับที่ยังได้รับการดูแลนะครับ จากกรมศิลปากรนะครับเนาะนะครับตัวปราสาทนะครับเนาะนี่ครับตัวปราสาทตัวปราสาทครับเดี๋ยวคืนนี้จะได้ดูแสงสีเสียงนะครับเนาะโอ้แต่ว่าฝนละลืมนี่แล้วเนาะฝนละลืมฝนละลืมนะครับเนาะมีจอภาพยนตร์นะครับใช้ดูนะครับครับตอนนี้หัวหน้าส่วนราชการนะครับกำนันอำเภอกำนันเพียรสารวัตรผู้ช่วยสวัสดีครับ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 นะครับกำลังเริ่มทยอยมาครับ ผู้นำชุมชนผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับเนาะของดีของดีของดีหนองบุญมากนะครับ หลายๆตำบลหลายๆหมู่บ้านเนาะครับเนาะนี่นำสินค้าโอท็อป มาจำหน่ายนะครับเนาะ เด้อครับ ลงทะเบียนเสร็จนะครับ มาหาอาหารกินนะครับ มีของใช้ของกินมากมายนะครับเนาะ สินค้าโอท็อปของหนองบุญมาก จากหลายๆตำบลนะครับเนาะ หลายหมู่บ้านพร้อมบ่ <laughs> หลายหมู่บ้านหลายตำบลพร้อม นี่ ร้านค้าร้านค้า กล้วยทอดน้องโอ้สวัสดีครับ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  โอ้นี่ครับนี่ของดีหนองบุญมากครับ จากหลายๆตำบลนะครับเด้อนี่ หลายหมู่บ้าน ลงทะเบียนเสร็จแล้วก็มาหาซื้อของกิน นะครับ <laughs> หลังจากมาชมแสงสีเสียงปราสาทถนนหักเนาะ ตำบลบ้านใหม่ เสร็จแล้วก็อย่าลืมนะครับ มาหาอาหารทานกันนะครับ เด้อนี่ จากหลายหมู่บ้าน หลายตำบลนะครับเนาะ ของอำเภอหนองบุญมาก นะครับอันนี้จะเป็นพื้นที่ของตำบล บ้านใหม่นะครับเนาะ พื้นที่ตำบลบ้านใหม่ อำเภอหนองบุญมาก นครราชสีมา ช่วงกลางคืนนะครับ จะมีงานแสดงแสงสีเสียงเด้อ มาชมแสงสีเสียง ของดีมากมายมากมาย ตอนนี้กำลังเตรียมความพร้อมนะครับเนาะ โอ้ดูคนงามๆเขากินอะไรกันนะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องทรงชาแนลไว้ด้วยนะครับเด้อสวัสดีครับ